สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นชั่วโมงแรกของเรา เราตามหาแม่กมกันไปแล้ว ทีนี้เรามาชมมาตรากลมบ้าง ว่ามาตรากลมจะเป็นยังไงนะคะ มาชมมาตรากลมตอนที่1จุดประสงค์ของเราก็คือบอกลักษณะของคำในแม่กมได้ เขียนคำในแม่กมได้ถูกต้อง อ่านคำในแม่กมได้ถูกต้อง แล้วก็ตระหนักก็คือรู้ ซาบซึ้งถึงการอ่านแล้วก็เขียนสะกดคำได้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือความตระหนัก ต่อไปทายคำแม่กม ศิรินทิพย์บุญเติมเป็นผู้แต่งนะคะ มาดูซิ ว่าเราจะทายถูกกันไหมนะ มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ฉันไม่ใช่กาว สีขาวเป็นน้ำ เด็กดื่มประจำตอนเช้าก่อนเรียน อันนี้ในกรณีที่เราเปิดเรียนนะคะ เราจะดื่มอะไรกันเป็นประจำตอนเช้า เรียนไม่ต้องแย่งกันตอบนะคะ มันก็คือนมนั่นเองนะคะ นม จะเป็นนมถุงที่เราดื่มกันประจำ ทุกเช้านะคะ ต่อมา ฉันนี้คือขนอยู่บนศีรษะ ระวังเหม็นนะ หากไม่ดูแล ขนก็มีทุกที่ในร่างกายนะคะ ขนที่แขน ขนที่ขา ทีนี้ขนที่อยู่บนศีรษะนะคะ มันคืออะไร มันก็คือผมนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่รักษาให้ดีมันก็จะเหม็นนะคะ วิธีการดูแลรักษาผมก็คือต้องสระ ผมบ้างนะคะ ต่อไป ยังไม่เฉลยนะคะ เด็กๆชอบกินหวานลิ้นถูกใจ ชื่อต้นขอไข่เป็นใครบอกที อันนี้เป็นสิ่งที่กินได้ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีรสหวาน มันคือขนมนั่นเอง ขนมนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆชอบกิน ตอนนี้ไม่รู้กินแต่ขนมหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าอยู่บ้าน ต่อไป อยู่บ้านนะคะ ฉันสร้างความสุข คลายทุกข์ความร้อน เหงื่อไหล ก่อน คลายร้อนสบาย อันนี้คือสิ่งของ ที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราคลายร้อน นะคะ มันเป็นของใช้ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่ง มันก็คือพัดลมนั่นเองนะคะ พัดลม ต่อไปนะคะ ฉันมีรสเปรี้ยว เคี้ยวเข็ดเสียวฟัน ชื่อต้นของฉันมีมะนำทาง ฉันมีรสเปรี้ยว เฉลยเลยค่ะ มะยมนั่นเอง มะยม ต่อไป คำที่เราเฉลยแล้วก็คือคำว่านม ผม ขนม สังเกตสีที่ต่างออกไปนะคะสีเหลือง คำว่านม ผมขนม มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ วันอีกมีคำอีกพัดลมมะยมก็มีมอม้าเป็นตัวสะกด อันนี้มีเพลงแม่กมนะคะ ไม่ได้บอก www ด้วย เราแค่อ่านกันก่อนนะคะ จากเพลงเราก็จะได้คำ ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าลม คำว่ากลมคำว่าร่วม อิ่มเอม เปรมอารมณ์ โฉม ความ งาม ต่อมตุ่ม ตูมตาม ยาม ต้วมเตี้ยม เหนียม งม จามสาม เกมแกมโถม สนามอาราม สมนามระบม ถนอมเชื่อม ธรรมเนียมรวมหลอม กำกลุ่ม นะคะ อันนี้เป็นบางคำก็เป็นคำสองพยางค์ ป.2ดูนะคะ อันไหนที่มีสองพยางค์ครูจะขีดเส้นใต้นะคะ เช่นคำว่าอารมณ์ มีมอม้าเป็นตัวสะกด คำว่า ถ้ามันมีสองตัวไม่ คำว่าระบมระบมมอม้าเป็นตัวสะกด คำว่า อาราม นะคะ สนามอันนี้ สองพยางค์เหมือนกัน สมนามอันนี้มอม้าทั้งคู่นะคะ คำว่าธรรมเนียมก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดทั้งสองพยางค์ นะคะ คำที่มีสองพยางค์และมีมอม้าสะกด อารมณ์ สนามอาราม ระบม ส่วนคำอื่นชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แม่กมเป็นยังไงแม่กมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เราเรียกว่าคำแม่กมนะคะ เช่นมะขามยิ้มครีมตุ่มอูม อันนี้เป็นชื่อพันไม้ทั้งนั้นเลยนะคะกระดุมทอง กระพังโหม ชะเอม ชะอม ชุมเห็ด ชวนชม มะรุมตาตุ่ม ตะลุมพุกนางแย้ม นมแมว ผักขม พยอม มะขาม มะตูม มะยม โสม ส้ม เลือกคำมาเติมนะคะ ในช่องว่างให้ตรงกับคำอธิบายลักษณะ อันนี้จะมีคำว่าร่ม กระดุม เข็ม ผม มะขาม ขนม ฉลาม มะยม พัดลม ชมพู่ นะคะ อ่านคำอธิบายนะคะ แล้วก็เติมลงไป ลองดูนะคะ เฉลย ดูเฉลยนิดนึง ข้อแรกค่ะ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ลูกเล็กๆกลมๆ ก็คือมะยม เป็นสิ่งที่ช่วยคลายร้อน พัดลม ของกินที่ไม่ใช่กับข้าว มีรสหวานเด็กๆชอบใจก็คือขนม ใช้กลาดส่วนต่างๆของเสื้อผ้าไม่ให้หลุดออกจากกันนะคะ เราเรียกว่ากระดุม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเย็บผ้าก็คือเข็ม สิ่งที่ใช้สำหรับกันแดดกันฝนคือร่ม ไม้ต้นขนาดใหญ่ฝักเป็นข้อๆ มีรสเปรี้ยว ใช้ปรุงอาหารและทำยา เราเรียกว่ามะขาม ขนที่ขึ้นอยู่บนศีรษะปกคลุมศีรษะไม่ให้เกิดอันตราย เราเรียกว่าผม และ ข้อ 9 ผลไม้สีแดงหรือสีเขียว รูปทรงกลมยาว ด้านปลายผล โป่งออก เราเรียกว่าชมพู่ ปลาทะเลชนิดหนึ่ง กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ก็คือฉลาม เพราะฉะนั้นเราสรุปบทเรียนได้ว่า แม่กมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กมนะคะ สำหรับ ตามชมแม่กมนะคะ ของชั้นป.2 ก็ถึงบทสรุปแล้วนะคะ